Spooney KeyStore จำหน่ายคีย์ออริจิ้นและสตีม ส่งเร็วทันใจ และบริการสมัครไอดีเกมเซิร์ฟต่างประเทศและเติมแคชต่าง ๆ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ
เหมือนกัน
นึกว่ามันยังไอ้นี่อยู่ในช่วง
อย่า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 
preparing ก็เลยยิงเล่น
ปาเลยฮะ
เนียนป่ะเนียนป่ะน่ะ
ไม่เนียนจริงๆจริงๆจริงๆพูดจริง
ที่ใครโดนฆ่า
งั้นเดี๋ยวผมถือทาโวแล้วกัน
ยังไม่โดนฆ่าครับ innocent เหมือนกันแต่ว่าเจ็บแล้วเนี่ย
innocent innocent
ถูกยิงมา
ยิง
เคก็ยิงเล่นครับมันเริ่มมาดี
ยิงเล่นด้วย
อุ้ยทำไมนี่มันเยอะจังเลยอ่ะ
นึกว่ายังอยู่ในช่วงเตรียมตัวไงก็เลยยิงไป
น่าเจ็บจัง
โอ้ลงข้างล่างได้ด้วย
อืม
ทำไม traitor ทุกคนเลยวะ
นั่นไง
เออ งง
แปลกแล้ว ไอ้มันมองงั้นอ่ะ
อ้าว
หลบ
เจเจอทุกคนนะใช่ป่ะ
ทำไมกัปตัน
ไอ้ต้อง
เฟิร์สแน่เลย
อเมริกาเลือดเหลือแค่นั้นอ่ะ
ถูกยิงมา
โดนยิงมา
ใครโดนยิง
ทำไม
นี่ไง
เฟิร์สถึงเฟิร์สอ่ะไอ้นั่นมี
เฮ้ย
คนยิงคนยิง
คนยิง
เอา
เช็ค
ใครยิงใครยิง
ศพเอ้า
อ้าว
innocent
เอาไม่ใช่หมดเลยสัตว์เฮ้ยเอาแล้วใครยิงเนี่ย
อ้าว
เอาหลังหักเอาใครยิง
เอาไม่ใช่อีกชิบหาย
เอาแล้ว
เนี่ยเคไง
เอาแล้ว
ไปแล้วไป
ไม่ใช่อีกชิบหาย
ลั่นลั่นลั่น
เจอใครอะ
เหลือใคร
เดี๋ยวใครดูดิ
นั่นน่ะ เหลือสองคนนั่นน่ะ
เดี๋ยวให้เขาดูเองครับคนไม่เห็นจะไม่เห็น
ดักอะดักอะดักอะยิงดักไปเลย
โอ้ย
ดัก
นี่ไง
โอ้โหแม่งต้องถือไอ้เหี้ยโคบาเลยกูส่วนใครอุ้ย3 คนเลยเหรอ
ใช่
มันเป็นสามคนเลยอ่ะ
โอ้โห
ถือเขามาสามคน
โหดสัตว์
ยาก็ต้องถือ crowbar เหมือนกัน
เออเคต้องถือโคบา
แล้วฆ่าใครไปยังไม่รู้อ่ะ
ทำไมถือโคบา
อ๋อเออคืองี้
เพราะฆ่าคนผิดไง
คืองี้ เวลาเราเจอคนเนี่ยเราสามารถกด E เพื่อ search ได้ว่าเขาเป็นใคร
ต้องลองมันตายก่อนถึง search ได้ถ้ามันไม่ตาย search ไม่ได้
ใช่
อ๋อโอเค ก็คือถ้าอยากคนก็
อืม
ทำให้แม่งตายเลยแค่นั้นนะจบ
เอ้า แล้วมึงมาเกิดในลาวาคือ
เดี๋ยวเกิด เดี๋ยวเกิด
what the
เกิดในลาวา
ถ้าเกิดในลาวา
เออ เนี่ยตายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันเกิดใหม่เดี๋ยวมันเกิดใหม่
กด
อร่อยป่ะ
เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่
อ๋อ
อร่อยป่ะลาวา
เล่ นช็อกโกแลตลาวา
อร่อยอะถุย
มีลาวาอร่อยแบบเอ้ยใครยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เย็นเย็น
อะไรแบบนี้นะ
มีแพ้อยู่ ก็เลยยิงเล่นแม่งเลย
อาร์มก็ต้องถือ crowbar ไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
อาร์มก็ยิงใครตายสักคนนี่อาร์มก็ต้องถือ
ใช่
crowbar นี่ เออโอเค
เป็น traitor ว่ะ
Innocent ครับผม
innocent ครับ
Innocent ครับ innocent ครับ
เฮ้ย
traitor
วิ่งกระตุกกระตุก
innocent
เนี่ยโคบาสามคนดูดิใคร ถือปืนมั้ง
อู้ชิบหาย
นี่อิโน
Innocent ก็บอก innocent อยู่
โนครับโน
ชิบหาย
โนบาเลยครับ
เทเตอร์
โดน
เหรออ้าววอปไอ
ในนั่นตายว่ะ โดนลาวาตาย
อะไร อ้าว
อ่าเฮ้ย
กำ กำกำกำ
ไหนใคร
แบแบแบ
ไม่รวมกลุ่ม
ยาถึงโคบาครับยา
เฮ้ยใครยิง
เสียงมาจากไหนวะ
อ้าว ยิงทำไม
เอา
ยังจะเนียน
เอาละ
ยังจะเนียน
ถึงเวลาแล้วแหละ
ยังจะเนียนอีกแหละแหม
ถึงเวลาแล้วแหละ
ยังจะเนียนยัง
อ่ะแน่นอน
ไหนที่ไหนครับ
อยู่ไหน
ไหนอยู่ไหน
วอปอยู่ไหน
อะไรวะ
ยังจะเนียน
เป็นเอ้ยโอ๊ยระเบิดใคร
โอ้ยเสียงอะไรอะ
ระเบิดใคร
ยังเนียนยัง
วอปอยู่ไหน วอป
นี่ไงเสียงหัวเราะ
อยู่เนี่ยในบ้านเนี่ย
บ้านไหน
อุ้ยเหี้ย ไม่ฆ่าซะดี
เออยายา
<laughs>
ยา
อย่า innocent
ใช่
ๆเหรอ
อ้าว
ไหม
เซนนี่ยิง
ยัง
เอา innocent ทำไมมีคน
ใหญ่เลยนะ
เนี่ย innocent ยิงมันเลยเนี่ย
เฮ้ยฆ่ามันดิ
เฮ้ยใครใช้ snipe
ไม่ใช่ครับใช้
เอื้อ
อ่า
อ้าว
ก็บอกแล้ว
อ้าว
เฮ้ยมีโจรเยอะไปปะเนี่ย
เฮ้ยโจรสี่เลยเหรอ
โดน
สามครับ
โจรกี่คนอะสามคน
สาม
สามสามสามเลยอ่ะ
ไอ้ตา จะบ้าเลยโอ้โห
เออ 3-3 เลย
แม่ง 3-3เลยแหละ
ก็บอกแล้ว
ห้าขี้แตกเลยดิวะ
innocent น่ะลำบาก
โอ้โห โคตรลำบาก เขาบอกว่าโคตรลำบาก
มันอยู่ที่ว่าโจรจะรวมมือกันยังไงให้แบบว่าเฟกให้มันสำเร็จนะ
โหง่ายอ่ะง่ายเป็นง่ายมาก
ไอเดี๋ยวอย่างนี้พูดเลยไอ innocent นี่มารวมกันเลย
มารอข้างบนเลยครับ
โอ้โหงั้นไปถ้า traitor 3คนไม่ก็ยิงคนละคนไม่ก็จบแล้วเนี่ย ไม่ไปเว้ย
โอ้แต่ถือปืนรอแล้วอ่ะ
ไม่ไป
อ่ะพี่เคต้องเชื่อใจผม
ไม่เชื่อใจอย่ามาไปไกลๆฉันจะอยู่คนเดียว
แต่ละโลนอ่ะ
คนเดียวเสมอไป
เปิดบ้านให้หน่อย
ดักกี้อยู่ไหน
โอ้ตก
innocent แล้ว
innocent ครับผม
Innocent innocent
โอ้ยเฮ้ย
innocent ครับผม
innocent innocent
ไปเจอกันที่
innocent innocent มารวม innocent
เจอ
Innocent
มารวม
กันที่หอคอย
innocent
ได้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 
ทำไม
มารวม
innocent
ไปเลยไป
หอคอย
innocent
ไหนอะ
ไป
innocent รวมหอคอย
innocent อะ innocent
บอกก็รู้แล้ว
ไป
ไอ้มันสี่คนแล้วเนี่ย
เป็นมารวม
Innocent innocent
มาหอคอย
ไปด้วยไปด้วย
innocent
เจอ
innocent
เออ
innocent
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งยิงกันกระจายเลยข้างบน ไอ้เหี้ยกูไม่ไปแล้ว
กี่คนวะเนี่ย ไม่ ยังเยอะ
ทำไม M16
โอ้
มันไม่รัววะ
โคตรเยอะเลย
เอาเลย
ไอ้ชนเล่นน้อยยิงเลยครับ
วอปเอาเลยอยู่ในบ้านน่ะอยู่ในหอคอยอ่ะ
หนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยตายแล้วห้ามพูด
หนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งแล้ว
กำ
ไม่ทันแล้ว
ยังเยอะเลยเมื่อกี้
ลุย มีกันมันเลย
เดี๋ยวสาดกันมันเลยโอ้โห
แม่งยิงยากมากอะ
อะไรวะเนี่ยจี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 
ส้มจี๊ดเปล่า
ปืนอะไรไอ้ปืนไฟฟ้า
แค่ระเบิดระเบิด
เคจะทำไงจังหวะนี้
อ้าวนี่เหลือใครว่างเนี่ย
จังหวะนี้ทำไง
โดดลงไปตายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยโอ้โห
นั่นไง
โอ้วอ
เทเตอร์สองคนใช่ไหมเรียบร้อย
สาม
มาถึงก็โดนยิงก่อนเลยอ่ะ
สามคนน่ะ
ก็ตายหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
เจอปุ๊บยิงเลยอ่ะ
เจอป๊บแม่งยิงปั๊บเลย
โอ้เมื่อกี้บอกมารวมหอคอยปุ๊บโอ้
รวมมาเลย
รัว
บอกแล้วอย่าไปรวมรวมแล้วแม่งมีแต่ตัวไอ้โว้
คือ traitor นี่
โอ้ตรงนี้มีแมปตรงนี้มีนี่ด้วยตรงนี้
ยิงรู้เลยอ่ะ
โอ้มีที่ซ่อนอาวุธตรงนี้ด้วย
นะ
สำรวจแมป
ต่อเนี่ย
smoke grenade ป่าแม่ง เอ้า smoke แม่งทำงานช้าจริงๆเลย
ไป
ช้ามากระเบิดยังช้าเลย
เออ
พี่เคเชื่อใจผมป่ะ
ไม่
พี่เคต้องเชื่อใจผม
ดักดักดักอย่ายิงนะดัก
อ้าวอ้าวอ้าวมี
ไม่
คนตามรอย
ไม่เชื่อใจใครทั้งนั้นจังหวะนี้
อย่านะอย่านะ
จังหวะนี้เป็นเกมที่ทำให้พันธมิตร innocent ครับผมบอกเลยว่าผม
เดี๋ยวใจเหมือนกันนะ
Innocent ครับ
innocent ครับผม
ไม่ต้อง
innocent ครับ innocent
อินโดอีกแล้วเหรอ
อย่าอย่าอย่าเข้ามาครับอย่าเข้ามา
โอ้ยเชี่ยเจ็บ
อุ้ยเสียงใครตก เสียงใครตก
กู หาที่แอบแล้ว
แอบด้วย
ไม่ต้องมา
โอ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อ โอ้ยเหี้ยกระบองเพชรแม่งโดนแล้วเจ็บด้วย
เอาแน่นอน
เฮ้ยอะไรวะทำไมโดนน้ำแล้วมันเลือดลดวะ
อ้าวเทเตอร์ไง
อย่าอย่าเข้ามาใกล้ผม
ใช่เหรอ
ใช่เลยบ๊อบเทเตอร์
อย่าเข้ามาใกล้
เซนจ้า
เปอร์เซ็นต์ครับ
innocent innocent
ใช่
มันกระโดดไม่ขึ้น
บอสเทเตอร์
แอบแล้วครับ
อะไรวะ
จะได้ยิง
ไม่
ใครทำ
พูดเล่นๆไม่รู้จริงหรือเปล่า
ใครทำร้าย
จริงหรือเปล่าต้องคิดเอาเอง
แม่งมันมีตั้งสามสามไอ้สัตว์ครึ่งของครึ่งเลย
ไม่ได้ยินเสียงน้ำ ช็อต เฮ้ยใครว่ายน้ำอ่ะทำไมเห็นว่ายน้ำอ่ะ
อย่านะไอ้การ์ด
ใครไม่ใช่
เล็งหัวอยู่นะ
เป็นโนเซนเป็นโนเซนเอ้ย
นี่มัน
โอเคว่ายน้ำตรงนู้นน่ะ
อยู่ไหนวะ
เนี่ยเป็นท่าว่ายน้ำอ่ะ อะไร
นี่ไงวอป
โอ้ยใครยิงใครยิง มันยิง มาช่วยด้วยช่วยด้วย
ไหนวะ ไหนวะ ออกมาดิ
ยิงกูละ
อย่าหันปืนมาทางนี้นะอย่าหันปืนมาทางนี้
เฮ้ย innocent innocent
แต่อินเยอะ ช่วยด้วย
innocent อย่า
กูเห็นใครเป็นไทเทเตอร์ไทเตอร์อะไรอีกคนหนึ่งอยู่อะ
อย่าหันมาอย่าหันมา เฮ้ย มีให้ยิงมา
จะเอ๋
คนยิงมา
ใครยิงอ่ะ
ไหนวู
พี่เค
นั่นใช่ปะเนี่ย
เงียบๆไปเลยนะ
เอา innocent ก็ต้องแอบดิ
หายไปแล้วอ่ะ หายไปแล้วอ่ะ
หายดีก็ต้องไปแอบไงเราจะไม่อยู่กับใครครับ
เออ
อย่าเล็งผิดนะเฟ้ย
ผิดนี่เงิบเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วระเบิดอะไร
ไอ้ถือลูกซองไอ้กัดไอ้กัดแน่นอน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ใช่
ไอ้กัดเด็ดโอ้โห
ไอ้ไม่ใช่ มั่ว
แล้วใครยิงวะนั่นนะ
ไม่รู้ว่าตายแล้ว
ดูครับ
เหลืออาร์เมอร์
มั่ว
สำรวจศพดิ
ไปดูดิแต่ไม่ได้ยิง
อย่า
innocent
เลยนะ
อย่าอย่า
ก็บอกเค innocent
ศพไม่ขึ้นด้วย
เก innocent จริง
ตรงไหนอะ
ไอ้เนี่ยไอ้คนบน
ๆอี
โดนอะไรโดน
หอคอยเนี่ย
snipe
รู้ไป
โอ้โหข้างบน
ข้างบนข้างบนเรียบร้อยเจอแล้วไปลุมเลย
อ้าวอ้าวเฮ้ย
อ้าว
ตายแล้วห้ามพูดตายแล้วห้ามพูด
ลืมโทษ
ไอ K4L หรือเปล่าเนี่ย
ไม่เห็น เต้ไปยิงนะ
เกตายแล้วมั้ง
ตายแล้วโอเคตายแล้ว
อื้อ ไปยิง มีคนยิง
นะครับตอนนี้เขาจะทำยังไง
เอาแล้วหนึ่งหนึ่ง
เอาแล้ว
ไม่ต้องถามแล้วแหละคือรู้อยู่แล้วแหละว่าใคร innocent ใครไม่ innocent เนี่ยมันต้องรู้อยู่กับใจแล้วแหละ
เนี่ยโดน innocent ยิง
ทำไมมันไม่ขึ้น confirm มาว่าใครตายไม่ตาย
มันต้องสำรวจศพก่อนไง
มันต้องเห็นศพใช่ต้องเห็นศพ ไอ้ innocent ยิง
Kill confirm
โซโนเซ็กซี่
มันต้อง confirm kill ก่อน
ตอนนี้เป็นการดวลกัน step ต่อ step ล้วนๆนะครับ
ไม่เชื่อนี่ไง
โอ้โหไอ้ดักเหรอ
นี่ไงโอ้โห
เอาอาร์มฆ่าเคไม่ใช่เหรอ
ไม่
ดักฆ่าเคเหรอ
ผมฆ่าบ๊อบกับ
ฆ่าไปสองคนนะ
กัปตันอเมริกา
รู้สึกเราจะฆ่าเคนะ
ฆ่าไปสองคนนะ
การยิงเคไป
ใครฆ่าเควอปเหรอ
เออ
นัดนึงอ่ะลูกซองข้างบนอ่ะ
อ้าววอปถือ crowbar ไปเค innocent
เนี่ยจริงๆอันนี้ไป
เฮ้ยเดี๋ยว วอปนี่เป็น traitor ป่ะ
ใช่
ว่าเป็น traitor
อ๋องั้นไม่ต้องถือ crowbar
การก็ traitor ครับยิงแต่ว่าแต่ปั้ง
ก็ถือว่าหน้าที่ ว่าอะไรกรรมไม่ทำตัวน่าสงสัยที่สุดแล้ว
ไม่ได้มีพิรุธ
โอ้ยตกน้
มาถึงปุ๊บยิงไปปั้งหนึ่ง
ปืนอยู่ไหนปืน
สะดุ้งเลย
ำโอ้
โอ้ลั่นลั่นปืนลั่น
แหมจะยิงเป็นจังหวะเพลงซะหน่อย
สามชาเลยเหรอ
สี่ให้สี่เลยสามไม่เอา
อ้าว innocent
อ้าว
innocent เหมือนกัน
ทำไมมัน
innocent เหมือนกัน
Innocent
ไอ้ innocent เยอะจัง
อินโนอินโนอินโนแม่งเยอะชิบหายเลย
อย่ามายุ่งกับอินโนนะ
โนจริงๆเนี่ยไอ้สัส
แอบก่อนแล้ว รู้อะต้องไปแอบแล้ว
ไปแอบแล้ว
อ่ะแอบดิแอบ
ไปด้วย ด้วย
แอบแล้ว แอบแล้ว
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 อย่าอย่าทำมานะ
แล้ว
โดดยาก โอเค เอ้ย นั่นไง
วิใครยิงวิใครยิง
ใครยิงอ่ะ
ใครวะ
ใครยิงวะ
ใครยิงใครยิงใครยิง เกิดอะไรขึ้น
ใช่มี ลูกซองอยู่ในบ้านเนี่ย
อยู่ๆก็วูบนะครับ
พูดเป็นหนึ่งเนี่ย
จู่ๆก็วูบอ๋อตายแล้วก็นะ
โอเพนนี่เลยโอเพนเลยเลย
ตายแล้วตายแล้วห้ามพูดครับ
โอ้โหเมื่อกี้ใครยิงเนี่ยตกใจ
ใครตีวะ ใครตียังไม่เห็นเลยเนี่ยแบบ
แต่ดุ้งเลยเมื่อกี้
ออกมาจากประตูนรกปุ๊บ อ้าว โดนเลย ไอ้พวกนี้ปะเนี่ย
ไอ้ใครฟันอะไรกันเสีย
เสียงใกล้ๆตรงเนี้ย
อ๋อ เห็นแล้วมีคนส่องกูอยู่นี่เอง
อย่าให้ต้องอยู่เฉยๆครับ innocent ต้องเก็บ
อะไรบนหอคอยเขาทำอะไรกัน
เฮ้ยอะไรตุ้มตำตุ้มตำ แม่งแบบเป็นแบบทำร้ายมิตรภาพชัดๆคือเราเชื่อใจใครไม่ได้เลยอ่ะ
ใครหัวเราะ ใครหัวเราะเมื่อกี้
เดี๋ยวเรา
ใครหัวเราะ
มีพิรุธ
โคตรมีพิรุธ
เฮ้ย
จะหัวเราะทำไมล่ะ
นี่ดีวะอย่างเงี้ย
ไอ้โหทำอะไรบนหอคอยทำอะไรกันน่ะ
ไอ้บนหอคอยทำอะไรกันน่ะ
เยอะมาก
เออแล้วบนหัวคอยทำอะไรกันมันโอ้โหมันยืนส่องแบบ
เออทำอะไรกัน
ไอ้เทะไปหมดเลยเลย
ต้องกันมันด้วย
แม่งส่องโคตรเยอะอะ
กี่คนวะน่ะ 3 คนน่ะโอ้โห
สงสัยใช่เหรอข้างบนนะ
จะบ้า
สงสัยใช่ทั้งสามคนแน่เลย
นั่นสิ
นั่นสิ
ใช่ใช่เพราะว่ามันไม่เขาไม่ยิงกันเลยอ่ะ
เราต้องยิงกันแล้วแหละ
นี่ไงจริงด้วย จริงด้วย
อุ้ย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 
ลบไว้ลบไว้
อุ้ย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  อุ้ยไอ้สัสเดินตี
ลบไว้ลบไว้ลบไว้
ไอ้เหี้ย
ลบไว้ลบไว้
เรียบร้อย
การ์ดไม่ต้องบวกการ์ดรอเวลาหมดเราชนะ
เฮ้ยลบไว้ลบไว้
รอเวลาบวกเราชนะ รอเวลาหมดเราชนะ โอ้โหแม่งยืนไปสามด้านตัวเลย
ตามล่าเลยตามล่า
มันมีตามล่าด้วยยังไงส่งตามล่ารู้ตัวเลยอย่างงี้ รู้ตัวเลย
โอ้ ลงน้ำ อืม
ใครยิงอะไร
โอ้ย
อุ้ยจะติด <laughs>
เอา
เหมือนโดนรวมแก๊งแบง
หลังโป๊แน่นอน
อย่ามาลุมเลย
ลุมเลย ลุมเยลุมเย
ลุมเลย
ลุมแล้วก็ร้องเยเย
อยากจะบอกแล้วก็ว่ามาจากไหนแต่บอกไม่ได้มันกด
โอ้เยโอ้เย
อยู่ไหนวะ
นั่นไงนั่นไง
นั่นไงอยู่ไหน
โอ้เย
นั่น
อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อย
ทำไมโพมเบาจัง
โอ้เย โอ้เยโอ้เย
โอ้โห
อ๋อตายคู่เหรอ
ดักแม่งโหดว่ะ
นี่มันดำน้ำตายเองเลยเนี่ย
กล้องยิงใต้น้ำได้ด้วยวะเนี่ย
ได้ปืนยิงใต้น้ำได้
โคตรไม่สมจริงเลย
โว้ตกมาอีกแล้ว แม่
น้ำไม่ไหล ไม่ทำไมเลือดเหลือ80%ภาพแดงหมดเลย
แม่งเกิดจุดเดิมเลยกู
เรียบร้ อย
อืม
ก็อึ้งไข่ตก ดังอ้า
โดน โดนดังอ้า ฮุกด้วยไหมไม่น่า
เอา innocent
ยังไม่ขึ้นเลย innocent ได้ไง แล้วก็มองด้วยยังไม่ขึ้นเลย innocent innocent ครับผม
innocent ครับ
เต็มฮะ
อินโนเซนต์ครับผม
ครับ บายบาย
มาเจอ
อ้าวเชี่ยโตเลยกู
ว่าอ้าวเหี้ยตก
อ้าวตกตาย
อ้าว บ๊ายบายเลย นั่นอ่ะ
อ้าว
อ่าเรียบร้อย
เอ้า
อย่างไวเลย
อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
อยู่ข้าง reactor
ด้านไหนด้านไหน
เฮ้ยโจรมันเยอะเกินว่ะ
ด้านไหนด้านไหน
นั่นเนี่ย
เดี๋ยวปรับใหม่ปรับใหม่
สองคนก็เยอะ
สองคนก็พอ
เล่นอีกตาเดียวพักแล้ว
อืม
อีกตาหนึ่งตาหนึ่ง เด็กทีมันไม่มีเลยไงวะ
ครับต้องตื่น 8 โมงเช้า
ไปฉี่แป๊บ